เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีช่วงดึกๆอะ เที่ยงคืนสี่สิบหกนาที ออกกะบ่ายอะวันนี้เป็นวันแรกของการทำงานนะ โอ้ โอ้โหเปิดน้ำซะโอ้โหน้ำท่วมเลยอะ เอาซะชุ่มฉ่ำเลยอะค่ำคืนนี้ บรรยากาศช่วงเลิกงานนะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยอะมาดูกันซิว่าค่ำคืน หลังเลิกงานวันนี้ เราจะเจออะไรบ้างระหว่างทาง วันนี้พาเข้าตัวเมืองดีกว่า ศุกร์แห่งชาตินะวันนี้อาจจะมีด่านได้ฮะ <laughs> ฝากเข้าตัวนิคมดีกว่า ไม่ใช่ตัวเมืองสิตัวนิคม เออก็ตัวเมืองนั่นแหละเออ เพราะยังไงก็ต้องผ่านตัว ตัวเมืองอยู่แล้วแหละ อืมก็ถูกแล้วไง <laughs> เอ๊ะ มันยังไงวะเนี่ย โอ้วันนี้รถค่อนข้างเยอะฮะใครมาจอดทำอะไรเนี่ย ศุกร์แห่งชาตินะวันนี้ คนน่าจะเยอะฮะเพิ่งออกจากผับ บรรยากาศภายในนิคมอมตะนครนะโซน B เอ้ยโซน A เนี่ยฝั่งนี้อ่าข้ามมาจากโซน B ครับเมื่อกี้ เข้าสู่โซน A ฮะโซน A ก็จะเป็นโรงงาน เก่าๆอะโรงงานที่เป็นโรงงานแรกๆนะ ที่ก่อตั้งนิคมอะก็จะอยู่โซน A ซะส่วนมากซะส่วนใหญ่อะ เอ๊ลูกระนาดตรงนี้หายไปไหนเนี่ย โอ้เขาเอาออกแล้ว ผมก็อุตส่าห์ชะลอไง โอเค ไปได้ โอ้วันนี้ลมหนาวมากฮะชลบุรีของแท้ อุตุประกาศว่าวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ลมหนาวชุดใหญ่ฮะจะลงมาตอนนี้ยี่สิบห้าองศา กับเวลาเที่ยงคืนสี่สิบแปดนาที ข้างหน้ามีลูกระนาดนะผมจำได้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แถวนี้ละแถวนี้ละ นี่ไงอ่า นี่หลบได้แล้ว ลูกแรกฮะลูกระนาดลูกแรก ข้างหน้าอีกหนึ่งลูกฮะ ปึ๊บ โอเคหมดแล้ว อู้หนาวใช้ได้เลยเนี่ยวันเนี้ย นี่ขนาดผมใส่เสื้อฮู้ดนะเนี่ย โอ้ใส่ทัวริงฮะใส่ทัวริง ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยมันจีออนโน่อะ โอ้ ขออภัยขออภัย หวัดยังไม่หายดีอะ น้องหวัดนี่เล่น เล่นงานผมตั้งแต่ปีใหม่เลย โอ้ตั้งแต่วันที่ วันที่หนึ่งเลย ไล่มาจนถึงวันนี้วันที่สิบแล้ว ยังไม่หายดีเลยฮะ อ่ะเข้าสู่เขตตัวเมืองฮะ โอ้วันนี้รถ ยังเยอะอยู่นะค่ำคืนนี้ ค่ำคืนคึกคักฮะ อื้อหือคือหอมลูกชิ้นทอดนะเนี่ย บรรยากาศคล้ายๆงานวัดเลยฮะกลิ่นเนี้ย <laughs> โอ้นี่ไงลูกชิ้นอยู่ตรงนี้เอง ลูกชิ้นก็กินเยอะไม่ดีฮะ เฮ้ยโหตกใจหมด หมาเนี่ย นึกว่าจะไล่ผมเมื่อกี้ ลูกระนาดอีกลูกหนึ่งนี่ โอ้แปลกนะ วันนี้รถยังวิ่งเยอะทุกคน อ่าพวกรถบรรทุกอะ บรรยากาศในตัว ตัวเมืองนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้ว โอ้โหพี่แก๊ปเนี่ยเขารู้นะ ผมไม่ได้มาฝั่งนี้ นาน จำไม่ได้แล้วมีอะไรบ้างโอ้โหเมื่อกี้ลูกระนาดยังใหญ่ไม่ใช่ลูกระนาดหรอกเหมือนกับว่า เขาขุดถนนใส่ท่อนะฝังท่อเปล่า แล้วก็ปะไม่ค่อยดีอะอาจจะปะชั่วคราว เที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดนาทีแล้ว รถก็คึกคักฮะค่ำคืนนี้ โอ้ถนนฝั่งนี้เนี่ยมันขี้เหร่จริงฮะ ผมนี่หลบแล้วหลบอีกนะ โอ้โห ไฟเขียวไฟเขียว อืมไฟเขียวไม่น่าทันนะ ไกลมากเลย แต่ผมว่าทันนะเอ้าทันไหม ทันทุกคนทันอยู่ แต่ข้างหน้าแดงอะ ก็เรื่อยๆดีกว่า โอ้กลิ่นเหมือนรถคันไหนในเครื่องเครื่องยนต์มันร้อนจัดเลยทุกคนผมได้กลิ่นนะ กลิ่นแบบนี้เลยเครื่องยนต์มันร้อนจัดนะ ไม่รู้คันไหนนะ โอ้รถอะไรเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้อยู่แล้วน้องซ่า อ่ะชมบรรยากาศนะ ช่วงดึกๆนะที่สี่แยกดอนโนโลฮะ ออกตัวไปแล้วเวฟฮะ ตามด้วยโอ้ Xmax ฮะ Xmax โอ้ โอ้โหโอ้โห Xmax สีน้ำเงินหรือเปล่านั่นนะ ลั่นเลยฮะลั่นเลย โอ้หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะวันนี้ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าฮะ บรรยากาศช่วงดึกๆฮะที่สี่แยกดอนหัวล่อชลบุรี บรรยากาศช่วงที่ หลายคนเขาหลับเขานอนกันอยู่นะ ก็มีผมนี่แหละที่ต้องทำงานนะออกกะดึกนะเฮ้ยไม่ใช่สิออกกะบ่ายทุกคน ออกกะบ่ายฮะ บรรยากาศยังคึกคักครับวันนี้ วันศุกร์นะอย่างว่าแหละ น้องซ่ายังไม่ได้ล้างเลยทุกคน จอดไว้นานนะสิบกว่าวันนั่นแหละ ตอนนี้วิ่งไป เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด กิโลฮะ ค่าเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะ โอ้รถจะสองปีแล้วนะวิ่งยังไม่ถึงหมื่นโลเลย ถือว่าใช้งานน้อยมากฮะ อืมเวฟเวฟเวฟ ลั่นเลยฮะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง แปว โอ้ ส่งลุงนะส่งลุง Forza ส่งลุงอะ อากาศหนาวทุกคน เอาประมาณนี้เนาะแปดสิบพอ <laughs> ถือว่าหนาวเลยนะ ไม่เย็นนะถือว่าหนาวเลยสำหรับผมเนี่ยยี่สิบห้าองศาตอนนี้ โอ้ใครมาใครมานอนกันดิขาโอ้โหแบบชิลมากเลยอะ <laughs> ซุกี้เถ้าแก่บิ๊ก ผมก็ได้มาทดสอบได้มาทดลองแล้ว ถือว่า ถือว่าอะไรถือว่าถือว่าอร่อยเลยฮะใช้ได้เลยแซ่บเลยแซ่บ มาประเดิมตั้งแต่เปิดร้านเลยฮะ <laughs> แขก วี ไอ พี ฮะ เปลี่ยนล้อที่ร้านเสียหนุ่มนะ ก็ได้ ได้เป็น บัตรเถ้าแก่น้อยฮะมาสามใบฮะ แหมพอดีเลย <laughs> เปิดร้านใหม่ฮะมาลองร้านใหม่หน่อยถือว่า โอเคเลยฮะใช้ได้เลยอร่อยมากเลยน้ำจิ้มเขาที่เด็ดเลย เข้ามาสู่ซอยบ้านเราฮะ บรรยากาศที่แสนจะเปลี่ยวฮะ ผมก็ต้องคอยระวังฮะมองกระจกซ้ายกระจกขวา <laughs> พี่แกร็บนี่สุดยอดจริงเลยพี่แกร็บหรือพี่ไลน์แมนเนาะเมื่อกี้เนี่ย ส่งของยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ วันนี้ผมจะโดนหมาไล่กัดไหมเนี่ยเจ้าถิ่นอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ วันนี้น่าจะไม่มีนะถ้ามีก็ต้องเห่าแล้วแหละตอนนี้โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนโอ้เจอแล้วเจอแล้ว อันแน่วันนี้นิ่งอะนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ